วันนี้หลายพรรคการเมืองเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ อย่างที่จังหวัดพิจิตรค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไปขึ้นเวทีเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครไม่ต่างกับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาได้ลงพื้นที่ไปหวังที่จะขอคะแนนเสียงจากชุมชนค่ะ นายวราวุธศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมด้วยนายอนุรักษ์จุรีมาศรองหัวหน้าพรรคลงพื้นที่ไปพบกับประชาชนที่ตลาดทุ่งเจริญเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะไปแนะนำว่าที่ผู้สมัครสสร้อยเอ็ดเขตหนึ่งคือนายอนุรักษ์อดีตสสแปดสมัยพร้อมกับอ้อนขอคะแนนเสียงเลือกตัวแทนเข้าพรรคไปทำหน้าที่สสเพื่อพัฒนาเมืองร้อยเอ็ดให้เจริญเหมือนเหมือนกับเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ส่วนสนามเลือกตั้งที่จังหวัดนครราชสีมาครับซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ได้เพิ่มเก้าอี้สสจาก สิบสี่ เป็น สิบหก เขตครับทำให้มีหลายพรรคการเมืองเตรียมส่งผู้สมัครลงแข่งขันกันอย่างคึกคักเลยนะครับโดยเฉพาะพรรคชาติพัฒนากล้าวันจันทร์นี้นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภประธานพรรคเตรียมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสโคราชทั้ง สิบหก เขตอาทิเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนายเทวัญ ลิปตพัลลภเลขาธิการพรรค น้องชายนายสุวัฒน์ครับเขตเลือกตั้งที่สองมีนายวัชรพลโตมรศักดิ์รองหัวหน้าพรรค สำหรับพรรคชาติพัฒนากล้าครับกำหนดนโยบายที่จะพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาโดยตั้งเป้าหมายให้โคราชและก็ภาคอีสานเป็นระเบียงเศรษฐกิจใหม่ของประเทศไทยด้วยนะ
ขึ้นเหนือมาที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างค่ะวันนี้พรรคพลังประชารัฐจัดเตรียมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสทั้งสามเขตที่วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรค่ะประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์พรชัยอินสุขว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งนางนริยาบุญเสริฐเขตสองและนายเอกวิทย์เรืองมาลัยเขตสามโดยค่ำวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคและแกนนำมีกำหนดที่จะขึ้นเวทีปราศัยด้วย
ทั่วโลกเนี่ยมันเกิดอะไร